ประเภทของโซ่ปีกเขาเรียกกันอย่างไรบ้าง วันนี้มาอยู่กับตัวโซ่ปีก Standard กับ Y Attachments โซ่ปีก Standard ก็จะมีโซ่ปีกนอนข้างเดียว เจาะรู1รู เราเรียกว่า A-1 Attachments โซ่ปีกนอนสองข้าง เจาะรู1รู เราเรียกว่า K-1 Attachments โซ่ปีกตั้งข้างเดียว เจาะรู1รู เราเรียกว่า SA-1 Attachments โซ่ปีกตั้งสองข้าง เจาะรู1รู เราเรียกว่า SK-1 Attachments และ Y Attachments ก็จะมีโซ่ปีกนอนข้างเดียว รุ่นปีกกว้าง เจาะรู1รู เราเรียกว่า WA-1 Attachments โซ่ปีกนอนข้างเดียว รุ่นปีกกว้าง เจาะรู2รู เราเรียกว่า WA-2 Attachments โซ่ปีกนอนสองข้าง รุ่นปีกกว้าง เจาะรู1รู เราเรียกว่า WK-1 Attachments โซ่ปีกนอนสองข้าง รุ่นปีกกว้าง เจาะรู2รู เราเรียกว่า WK-2 Attachments โซ่ปีกตั้งข้างเดียว รุ่นปีกกว้าง เจาะรู1รู เราเรียกว่า SA-1 Attachments โซ่ปีกตั้งข้างเดียว รุ่นปีกกว้าง เจาะรู2รู เราเรียกว่า SA-1 Attachments โซ่ปีกตั้งสองข้าง รุ่นปีกกว้าง เจาะรู1รู เราเรียกว่า WSK-1 Attachments โซ่ปีกตั้งสองข้าง รุ่นปีกกว้าง เจาะรู2รู เราเรียกว่า WSK-2 Attachments ที่นี่เรามีทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นโซ่ธรรมดา หรืออะไหล่สั่งทำ ที่นี่เรามีอะไหล่สายพานมากกว่า 80,000 รายการ ที่มีประสบการณ์กว่า 18 ปีพร้อมให้คำปรึกษา สนใจสอบถามเราได้ที่ Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกร